ดีมากๆ รถถัง ยอดนักมวยไทย เปิดใจเงินค่าตัว สิบเจ็ด ล้านนำไปใช้ทำอะไรบ้าง รถถังจิตเมืองนนท์ชี้แจงแล้วเงินค่าตัวและโบนัสจากไฟท์ชนะทาเครเซกาวะเอาไปทำอะไร วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่รถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลกมวยไทย รุ่นฟลายเวท ชนะน็อกทาเครเซกาวะยกแรกในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อเดือนมีนาคมผ่านมา ในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ประเทศญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามรถถังได้ค่าตัว สิบห้า ล้านบาท และโบนัสชนะน็อก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท รวมเป็น สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท นับเป็นนักมวยไทยที่ได้ค่าตัวในวันมากที่สุด รถถังเปิดเผยว่า ส่วนหนึ่งบัญชีไม่ชอบเก็บเป็นเงินสด ผมจะใช้เงินวันละ หนึ่งพัน บาท เช่นตื่นมาวันนี้ใช้แค่ค่าทางด่วนมาสัมภาษณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แค่นี้ข้าวกินที่บ้านมีซื้อที่ดิน ส่วนไอดามีสิทธิ์ส่วนหนึ่งที่จะได้นำไปใช้จ่าย ส่วนตอนนี้ถ้าใช้จริงๆซื้อสัตว์เช่นแพะ ควายเอามาลงที่ทุ่งนากับข้าวอาหารนานๆไปกินในห้างทีแต่รอบนี้มีเปลี่ยนลุคบ้าง เพราะเอาไว้ออกงานใส่ให้เขาได้มองเราในอีกรูปแบบแต่งตัวตามกาลเทศะ นอกจากนี้รถถังยังจะเปิดค่ายมวยของตนเองรวมถึงทำธุรกิจอื่นๆ เพื่อต่อยอดสร้างรายได้อีกด้วย แถมยังไม่ลืมครอบครัวให้เงินพ่อแม่พี่น้องไว้ใช้จ่ายอีกด้วย